สวัสดีครับนี่อยู่กับผมแชมป์สามร้อยกันในช่วงทำมาหาแดกครับ วันนี้เรากลับมากับรถซุปเปอร์คาร์หนึ่งคันที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะครอบครองมันครับ และที่สำคัญครับ คันนี้พิเศษโคตรๆมันคือรุ่นสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม Lamborghini Gallardo ตัวสุดท้ายครับ คันนี้รุ่น Facelift เดี๋ยวเราไปชมครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะ ผมจะแนะนำเสื้อแบรนด์ streetwear หนึ่งแบรนด์ครับ ยี่ห้อเซียลักนะฮะ ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาใส่สดๆร้อนๆนะครับ เสื้อตัวนี้จุดเด่นของมันครับ ไม่ว่าจะเป็น packaging นะฮะ สวยทันสมัย เปิดมาด้านในนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถุงผ้า ก็สกรีนโลโก้ครบเรียบร้อยหมดนะฮะ สติกเกอร์ไว้แปะรถกันขำๆได้นะฮะ สามารถที่จะเป็นสาวกเดียวกับเซียลักได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเสื้อแล้วกัน เพราะใครหลายๆคนอยากจะบอกว่า เฮ้ย มาโปรโมทเสื้อทั้งที เสื้อมันเฟี้ยวยังไงวะแชมป์ อ่ะ ผมอยากให้ดูครับ เสื้อตัวนี้มันเป็นทรง oversize ส่วนใหญ่ผมจะใส่สีดำแต่ผมได้สีขาวตัวนี้มา ผมเลือกสีขาวตัวนี้มา เพราะว่าสามารถที่จะใส่ได้ทุกวัน ด้านหน้าเนี่ยผมชอบด้านหน้า มันดูเรียบๆ แต่ด้านหลังเนี่ยเก๋ไก๋ด้วยลวดลายที่แบบว่า บ่งบอกถึงศิลปะของเซียลักเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเพจไว้ด้านล่างสามารถไปตามกันได้ เป็นเสื้อแบรนด์หนึ่งของไทยนะฮะที่สามารถที่จะซื้อใส่กันสนุกสนานได้ แล้วก็ใส่เป็นแฟชั่นได้ สวยแน่นอนใส่กับอะไรก็เท่ไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนขาสั้นขายาวรองเท้าผ้าบงผ้าใบใส่แล้วเฟี้ยวหมดนะฮะฝากไปติดตามกันด้วยแล้วกันครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า Lamborghini Gallardo แอล พี ห้าหกศูนย์ สี่ Facelift ตัวสุดท้ายครับ Facelift ตัวสุดท้ายคืออะไรก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น Huracan ครับ ซึ่งใครหลาย ๆ คนจะรู้ดีหรือคนที่เล่นรถซุปเปอร์คาร์จะรู้ดีว่า Gallardo ที่เป็นตัว Facelift เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ขับดีที่สุด เพราะว่าปิดข้อเสียต่าง ๆ ของรถเจ้า Gallardo ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นะฮะ จนมาถึงในปี สองพันสิบสาม เนี่ยระยะเวลา สิบ ปีที่มันเดินทางมาเป็นตัว final สุดท้ายเนี่ย เขาแก้ไขปัญหาของตัวรถได้อย่างโคตรดี และเป็นรุ่นที่ขับสนุกมาก ๆ แล้วก็นิ่งมาก ๆ นะฮะสำหรับเจ้า Gallardo แอล พี ห้าหกศูนย์ สี่ Facelift ตัวสุดท้ายครับ รถคันนี้ออกศูนย์นิสคาครับ แต่รถเนี่ยไม่มีติดอายัดใดๆทั้งสิ้นนะฮะเอารถมีการ service ประวัติ service ต่างๆ จากเลนาโซแล้วนะฮะ เข้าไปทำประวัติเรียบร้อยหมดแล้ว รถ คันนี้สนนราคาที่ เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทถูกที่สุดในตลาดครับ ไม่มีคันไหนถูกกว่านี้แล้ว จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ เก้า ล้านบาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ รถคันนี้นะฮะ วิ่ง สี่หมื่น กว่าโล แต่รถคันนี้เนี่ย service จัดตักจัดเต็มจริงๆนะครับ ไม่ต้องกังวลเลย อ่ะ เรามาดูโดยรวมของรถคันนี้ ก่อนอื่นรถคันนี้คือเป็นรถสีขาวนะครับ แต่มีการ wrap สติกเกอร์จากร้าน O Speed Wrap นะฮะ เป็นสีเหลืองเดิมจากโรงงานแบบนั้นนะ แต่รถคันนี้เป็นสีขาวเดิม เป็นสีขาวเดิมจากโรงงาน ซึ่งออปชันนี้หายากมาก เพราะส่วนใหญ่ Lambo จะไม่ค่อยมีสีขาว กันชนหน้าเป็น Minor Change ครับนะฮะ ไฟหน้าเป็น แอล พี ห้าหกศูนย์ ไฟสั้นเขาเรียกว่ารุ่นไฟสั้นนะครับ เรามาดูในล้อแม็กล้อแม็กเป็น Final Edition ตัวสุดท้ายครับ ล้อแม็กขอบ สิบเก้า ยางใหม่สภาพใหม่นะฮะ ก็ในส่วนของตัวรถสภาพสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอน อยากให้ดูด้านในครับ พวงมาลัยเดิมจากโรงงานเบาะนี่ก็เป็นออปชั่นพิเศษนะฮะ เป็นเบาะหนังสีขาวเดินด้าย diamond cut สีดำออปชั่นนี้สั่งเพิ่มหลักแสนนะฮะ จอวิทยุเดิมจากโรงงานนะฮะ เป็น Lamborghini System ครบเลยนะฮะ มี lifting แล้วลิฟต์หน้าออปชันนี้ก็เป็นออปชันเสริมเบาะปรับไฟฟ้านะฮะ Full Electronic นะฮะ ของ Lamborghini เป็นเบาะเต็มรุ่นนะครับ ในส่วนของพรมพรมก็สั่งตัด cutting เป็น diamond cut ลายเดียวกับตัวรถนะฮะ ส่วนของตัวรถเนี่ยสภาพเดิมๆซอกในเดิมจากโรงงานแผ่นต่างๆ อยู่ครบหมดจากโรงงานครบหมดนะฮะ คันนี้ด้านท้ายกันชนหลังเป็น facelift แล้วนะฮะ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายกระจกเดิมจากโรงงานออปชันนี้ก็เพิ่มนะ ส่วนกันชนหลังเนี่ยเป็นกันชนหลัง facelift ครบหมดแล้วพวกนี้เป็นกันชนเดิม เป็นกันชนตัวสุดท้ายนะฮะท่อไอเสียเป็นของ Larini เสียงลั่นๆเลยเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะเปิดให้ฟังครับ ทั้งหมดทั้งมวลครับ รถคันนี้นะ เป็นเครื่องยนต์แบบ วี สิบ ขับขี่โคตรดี แล้วก็อัตราเร่งดี เป็นเกียร์แบบ e เกียร์นะฮะ สามารถที่จะขับแบบออโต้ก็ได้ Paddle Shift ก็ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราดูในส่วนของห้องเครื่องกัน เราเปิดฝาท้ายขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นกล้องด้านหลังนี่ก็เป็นออปชันนะฮะ ส่วนแม็กไลท์ต่างๆ ด้านในเนี่ยเดิมจากโรงงานมีไฟที่ส่องด้านท้ายให้เห็นห้องเครื่องด้วยนะครับ ห้องเครื่องนี่เดิมจากโรงงานสกปรกแบบนี้เลย ยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้น รถเดิมๆนะฮะ เครื่องยนต์ใสๆ สภาพดีๆ นี่นะฮะ ท่อ Larini System โคตรลั่น ผมบอกเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนข้างหน้ากันดีกว่าว่าข้างหน้าเขาเก็บอะไรได้บ้าง ส่วนข้างหลังนี่ทำอะไรได้บ้าง เราดูไปเรียบร้อยแล้ว เราไปดูข้างหน้ากันดีกว่าครับ ข้างหน้าก็เป็นที่เก็บของแหละตามสไตล์ Lamborghini ครับ สามารถใส่กระป๋องกระเป๋าได้คู่มือทุกอย่างครบหมดครับ ซอกในเดิมจากโรงงาน เดี๋ยวเราจะมีการเช็ดล้างชุดใหญ่ให้นะฮะ ก่อนออกรถขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องครับ แล้วก็ส่ง service ให้หนึ่งรอบก่อนใช้รถนะฮะสำหรับเจ้า Lamborghini Gallardo แอล พี หกห้าศูนย์ สี่ Facelift ตัวสุดท้าย สนนราคาที่ เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ เก้า ล้านบาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ รถคันนี้มีขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อยก่อนออกรถครับ ไม่มีการ warranty หลังการขายใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์เราไม่ได้มีให้นะครับเป็นรถซุปเปอร์คาร์ไม่สามารถที่จะ warranty ให้คุณได้ แต่เราการันตีว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไป แถมค่าเสียเวลาค่าตกแต่งทันทีอีก สองแสน บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับสำหรับใครที่สนใจติดต่อด่วน ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official Showroom at sign สามศูนย์ score Garagelife เมียด้านหน้า ก่อนจากวันนี้อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง YouTube ด้วยเห็นในคอมเมนต์ไหมฮะ พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราหน่อย ไม่รู้จะเม้นว่าอะไร hashtag เอฟ ซี สามร้อยเป็นกำลังใจให้เราหน่อยครับสำหรับผมวันนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนฮะสวัสดีครับ น่าจับจองเป็นเจ้าของครับ ตัวสุดท้ายของรุ่น Gallardo ครับแจ่มแน่นอนคันนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันครับ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garage Life จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garage Life คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ